สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Sho Chanel วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Demon Slayer นะฮะ ก็เพิ่งเดือนสิบเอ็ด เพิ่งสร้างมาฮะรหัสเก่าเคยมีอยู่แต่ว่า หายไป เคยเคยเคยลงคลิปอยู่มั้ง ก็มาสร้างกันใหม่ก็จะมาสุ่มครับ มีเพชรอยู่หมื่นสอง ก็อย่างที่บอกไปแล้ว มีฮีโร่แค่นี้แหละ ก็จะมานี่ สุ่มอันนี้ก่อน แต่คลิปจะมีสอง อี พี แล้วกันนะแล้ว อี พี ต่อไปจะเป็น กระบี่แดง อันนี้เอาเป็นอันนี้ก่อน สลักพวกนี้ก่อน สุ่มเลย อ๋อได้อิโนสุเกะ อ่ะ อ๋อ เฮ้ยได้อิโนสุเกะเด็ดอ่ะ โอเคก็ อืม ก็สุ่มไปเลย แต่ อี พี เนี้ยน่าจะขอไม่ใช้เพชรแล้วกันครับ เพชรไปค่อยใช้ อี พี พิเศษ ไม่ใช้คัมภีร์พิเศษ โอเค ก็ได้อิโนสุเกะเอสอาร์มากับอิโนสุเกะ เอส อาร์ มานะฮะ เราก็ไปเลเวลยี่สิบเก้าก่อน โอเค แล้วก็ใช้อิโนสุเกะ เอส อาร์ ด้วย เอส อาร์ ได้แค่เลเวลสิบห้า ตัวละครถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะอยู่แต่ว่าใช้แค่สองตัว ในตอนนี้ตีใครไม่ได้ อ่ะ จะมาเล่นในนี้กัน ผ่านด่าน ก็ใส่อิโนสุเกะกับอิโนสุเกะร่าง เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ ไปนะฮะ ก็ใช้แค่สี่ตัวนะฮะ ก็ซันจิโร่สองตัวนี้ก็แจก ฟรี มันไม่มีมันไม่มีวิธีรีตัว โอเคชนะ ก็เล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ โอเค รับเฟซ รับของไปเรื่อยๆ โอ้โหโอ้โห ทันจิโร่ตุ้มเดียว เกือบหมดตี มีปานสปากับปานวารีนะฮะตอนนี้ คลิปนี้กลัวมันสั้นเกินไปก็ เลยแบบว่าอันนี้ไปด้วยเออก็มีคลิปตอนส่งต่อสู้นี้ไปด้วย พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงนะ วันนี้ก็จะลงกลางคืน ตีหนึ่งก็ว่า คือตอนนี้ตัวที่ถึกที่สุดก็น่าจะเป็นทันจิโร่ตีไม่เริ่มไม่หล่นเลย เลเวลเกือบห้าสิบ ไม่ถึงเกือบไม่รู้จะพูดยังไง ที่ยิงใช้ทันจิโร่ตัวเดียวก็ชนะได้สบายๆ มันไม่มีกฎข้ามเหมือนเกมอื่นอะ เกมอื่นมันมีกฎข้าม ไอ้ทันจิโร่เราเจ็บหนักแหละ ทันจิโร่เริ่มเจ็บแหละ เลือดไปครึ่งหลอดแล้วทันจิโร่ โอ้โหเหี้ยถ้าทันจิโร่ตายก็จบเลย เกมนี้โอ้จบแล้ว แพ้แพ้แพ้ แพ้แพ้ เกมนี้แพ้ โอเคแพ้ โอเค
นอนว่ะ
อ่ะ
แต่กูจะแอบดูมึง ทุกๆครึ่งชั่วโมงกูจะลืมตามันดู
เดี๋ยวเราก็หลับ
ถ้ามึงแอบจับตูดกู
โอ้โห หนูอัดคลิปอยู่พี่ โอเคเล่นสองตาก็น่าจะจบคลิปเนี้ย แต่ว่า ปัญหาก็คือ ได้แค่เลเวลนี้ อ๋อ เปลี่ยนของ โอเค จะสู้ไหวไหมนะรอบนี้ ใส่ไปด้วยแล้วนะ ตายไปก่อน หนึ่งตัว ไอ้เหี้ยเลเวลสามสิบเจ็ดทำทุกควยเลยไม่ได้เลย มึงดีตรงไหนวะ เออเลื่อนเลยขึ้นไป สวยรอบนี้น่าจะชนะอยู่ สวยอิโนสุเกะ โอ้ยเหี้ยมันยิวรัวๆเลย ตัวกลวยเลยวะเนี่ย แล้วตีแต่ซันจิโร่กูด้วย โอ้ซันจิโร่ตาย โอเคปรับใหม่ปรับใหม่ ปรับใหม่แพ้แพ้แพ้ตอนนี้ยังไงก็แพ้ เราต้องเอาซันจิโร่ พวกนี้ไว้หลังให้หมด เออต้องอย่างนี้ เราจะไปตีอิโนสุเกะ อ่า แล้วก็พระเอกชันติ อ่า เกือบตาย ทันจิโร่นี่ชันติ อิโนสุเกะชันติ สวย เราจะทีมผิดนี่เอง โอ้ อ่า ตายหมดก็จริง แต่ว่ายังไงก็ไม่รอดละ damage น่าจะน้อยกว่า ดี ไอ้เหี้ยมันตีได้หลายรอบจังเลยวะ ตีจนเลือดเต็มเลยคุย สวยยังไงก็ชนะ โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ย โอเคแพ้แพ้แพ้ สงสัยคุณต้องเรียกอีกอะนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เรียกให้เขาว่าสิบครั้งไปแล้วกัน โอ้เกลือ เกลือจัดเลย อันรอบนี้คือโคตรเกลือเลย เอามา สุ่มสองร้อยห้าสิบ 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 โอเคได้ เอส อาร์ มา แล้วก็สุ่มอีกรอบนึง เกลืออีกอะไอ้เหี้ยสุ่มไป โอ้ได้เซนได้นี่ ฮีโร่ผมก็เต็มแล้ว ฮีโร่ผมเต็มไหม ลบออกยังไงวะ ตอนนี้ไม่มีที่ลบออกอะ ลบออกลบออก ลบไม่ได้เหรอ ลบยังไงวะ อ๋อ อ๋อ เอส อาร์ โอเค โอเค มาดูกันว่ารอบนี้จะรอดไหม ไม่ตาย น่าจะรอดอยู่ โอเค สวยชนะ เสียไปไปเยอะอยู่ โอเค อ่า ตอนนี้เราทำงานแล้ว สามารถกลับได้ ดูทางนะ ได้ไหม ลูกศรดีกว่า อันนี้ ลบออกยังไงวะ วิธีลบ อ๋อ ลบไม่ได้ มาจะได้ตัวต่อไปแล้วนะ สองตัวด้วย มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร
ได้ไก่
ก็สองตัว ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอให้โชว์ได้ตัว
ฮีโร่เต็ม
ขอให้โชว์ได้ตัวเกลือๆนะพี่
ฮีโร่เต็ม ลบออกยังไงวะ เวรกรรม เพิ่มก็ได้
เฮ้ยจับตูด
สองตัวอ๋อ
ไอ้ที่จับตูดเลย
มามามา
ไอ้จับนะ
ไปไปไป ไม่เอา
ดูตู้แล้วโห
ไม่เอา
กูตื้นมาแล้วกูจำตื้นมาแล้วอ่ะกูจะลืมตามันดูตลอด
กูอัดคลิปอยู่อะไรพี่เนี่ย
กูจะจำตื้นเลย
เอา กดตรงไหนต่อวะ ไปนอน อันนี้ค่อยเล่นเคียวจิโร่ เล่นแป๊บเบื่อซะละ โอเค โอเคมีแค่ สุ่มตัวแรกไปครับ โอเค ไม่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 แล้ว โอ้โหได้อินโนสเกะอะกู เกะเหี้ยอะไรขนาดนั้น โอ้ เนี่ยไอ้กูอินโนสเกะสามตัว ร่างเดียวนะ รีเซ็ตอ๋อ อ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว อืม ลอง ลองไปเจียม ลอง ที่ทักเก็บไว้ก่อน ว่าอยู่เกมเกมนี้มันต้องมีดีไซน์นี่ดิ โอเคมีจริงๆซะด้วย เพิ่มระดับเป็นระดับห้าสิบ โอเค เพิ่มเป็นสามสิบ เลื่อนขั้น เพิ่มเป็นสี่สิบ เลื่อนขั้น เพิ่มเป็นสี่สิบ โอเค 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 คลิปนี้จบสวยอยู่ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้ก็ จะมาลงคลิป
อืม
อีกอันหนึ่ง แต่ต้องเก็บเบ็ดก่อน เบ็ดทั้งหมด โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ